อาจารย์คะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่งานไม้ดอกไม้ประดับและแคคตั้สของชุมชนหนองตะไก้พลวง
โอ
ที่อำเภอนางรองเขาจัดงานใหญ่เลยนะเนี่ย
อ๋อ โอ้เหรอคะหนูเห็นต้นไม้เยอะแยะเลย
เนี่ยดูสิ เยอะแยะเลยมีทั้งต้นไม้ประดับทั้งไม้ที่กินได้
อืม อืม
ไม้ยืนต้นไม้รวมทั้งแคคตัสที่เป็นจุดเด่นของที่นี่ด้วยเพราะที่นี่เป็นชุมชนที่ปลูกแคคตัสน่าจะใหญ่ที่สุดในบุรีรัมย์
อืม ค่ะ ว้าว
นะครับ เยอะมากมาชมได้นะคะมีงานถึงวันที่
แปด
วันนี้เปิด
อ่ะฮะ
นะฮะวันนี้วันที่เก้า
เก้าค่ะ
เก้าไปจนถึงวันที่
สิบสี่ธันวาคมนี้ค่ะ
สิบสี่ธันวานี้ นะคะยังไงก็เชิญชวนมาเที่ยวชมนะคะ
อืม ค่ะ <laughs> นมัสการพระครู
กำลังกำลังอัดคลิปโฆษณาค่ะ
กำลังอ่านคลิปค่ะพระครู
ค่ะ
อาจารย์ค่ะ แล้วถ้าเกิดคนที่ดูคลิปเราแล้วอยากมา เขาจะต้องทำยังไงคะ
โอ้มาได้เลยค่ะมาง่ายมากเลยมาเส้นทางจากบุถ้าจากบุรีรัมย์นะคะ
ค่ะ
ก็มาที่จะมาอำเภอนางรองนะฮะ
ค่ะ
จะอยู่ก่อนถึงนางรองสิบกว่าโลปักหมุดมาเลยก็ได้ค่ะวัดตะไก้พลวงแล้วก็พอเห็นข้างวัดรั้วสีขาวๆปั๊บก็เลี้ยวเข้ามาด้านข้างวัดได้เลย
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
หรือจะขับผ่านวัดก็ได้เพราะตอนวัดที่วัดตอนนี้ก็กำลังเตรียมงานมีสวยๆเยอะเตรียมงานบุญโคกกลุ่มอยู่นะคะมาได้เลยค่ะชวนเชิญชวนมาเที่ยวมีของให้ช็อปให้ชิมในราคาย่อมเยาสวยๆเลือกได้เนี่ยค่ะเนี่ย
อื ม ค่ะ
สุดยอดทั้งนั้นเลยนะคะชุมชนนี้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ไปนะอะไรคะอาจารย์เห็นอะไรเอ่ย
นี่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 อย่างเงี้ย เนี่ยน่ายกกลับบ้านมากเลย
โอ้ <laughs> น่ายกกลับบ้าน
เห็นไหมคะเออ
ส้มจี๊ดเขียวทุกคน นี่ พร้อมกินมาก <laughs> นี่ค่ะ
มีทุกอย่างเลยใครอยากได้อะไรมีหมด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปช้อปปิ้งต่อใช่ไหมคะโอเคค่ะทุกคนอย่าลืมมากันนะคะทุกคน
ใช่ค่ะจะเดินไปชมกัน ค่ะ
นี่